ตรงไหนคุณบาวนี่อยู่ไหน
คุณบ้านนี่อยู่ตรงนี้ไง เดี๋ยวนู้น
ตอกคุณบาวนี่ขึ้นมาเป็นตัวเลยเหรอ คุณบาวนี่ ฮัลโหลลูกชาวบ้าน
ว่าก็
ไหนอะ
ว่าก็
คุณบาวนี่รู้จัก
เอ้ย มัน
คุณ
มันเล่นได้ได้
<laughs> มันก็ต้องเล่นได้แหละลูกมันเป็นแมวอะ เบสตื่นเต้นเลยแต่ก่อนบาวนี่เล่นไม่เป็นเลยเว้อ
โอ้ย กัด กัดอีกแล้วเหรอ ทำไมพี่วันนี้จับกัน จับจี <laughs> เดี๋ยวมันก็กระโดดมาที่น้องแอนอีกนะ
พี่บาวนี่ฮัลโหล น้องเบสต้องให้พี่บาวนี่วิ่งออกจากรู คุณบาวนี่ออกมาเร็วเบ็ดอีหมดแล้วฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลคุณบาวนี่ มึงมาจากไหนวะ
อะไร
พี่บาวนี่มาจากไหนอ่ะ
มาจากที่พ่อแม่ของมันอยู่นู่นไง
อยู่ตรงไหนพ่อแม่เขาอยู่ไหน
พ่อแม่เขาอยู่นู่นที่วัดจันทร์ที่
เอ้ามันเดินมาจากวัดถ้ำเสือเลยเหรอ พี่บาวนี่มาจากวัดเหรอลูก
ใช่แล้ว
แสดงว่าพี่บาวนี่อ้วนขึ้นเขาก็เลยจำไม่ได้เขาก็เลยไม่มาเอากลับใช่ไหม ถ้าเขามาขอกลับพี่พี่อ่าถ้าเขามาเอาพี่บาวนี่คืนไปน้องเบสให้ไหม
ก็ให้ที
เอาแล้วเราจะไม่ได้เล่นกับพี่บาวนี่แล้วนะ
เล่นกับพี่บอนนี่ที
ให้ไหมอ่ะถ้าเขาเอาไปแล้วไปเลยนะ น้องเบสจะให้ไหมอ่ะ
โอ้ยมันกัดเชือกด้วย
<laughs> ลูกตื่นเต้นกันไปเลยอ่ะ
ดังแรงบุญ
<laughs> ถอกหัวออกมามั่งอ่ะ
<laughs> มัน
พี่บาวนี่ถอกหัวออกมามั่งที
มันไม่ ไก่ มันก็นังเด็กทีโอ้ยมันชอบชอบนี่นะ
อะไรนะ
มันชอบชอบที่จะขอ
เมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิดสักทีหม่ามีจะเอาน้องเบสไปส่งโรงเรียนแล้ว
โอ้ย ไหน
<laughs> หัวจะปวด
ดง โอ้ย
พี่ๆก็บอกว่าน้องเบสเปิดเทอมได้ทีแล้วนะ
<laughs> อยู่บ้านหาของพี่วันนี้
<laughs> เวียนหัวอีเป็นลมแล้วทุกคนหือแล้วแมวไปไหนหมดนี่ไอ้บังอยู่ไหนบังอยู่ในห้องเหรอ
มันก็หายไปไหนไม่รู้กัน พี่บอนนี่ยอมเล่นจริงไปไป อยู่บนหา ไอ้
<laughs>
อยากจะเล่นกันยังไง
เกือบแล้วเกือบแล้ว เชือกมันยาวไปไหมอะลูกจ๋า
ไอ้
มามีว่าเชือกยาวไป
ไม่เจ้ากันไป
พี่บาวนี่หวยได้ไหมอะลูก
ไม่ได้ที
มีแรงที่จะเดินไหมลูก <laughs>
ก็มีแรงที
นอนกิ้งเกลือกแล้วเว้ยลูก พี่บ่าวนี่ไปลดไขมันบ้างไปไปลดไขมันบ้างไปมึงไป
นู่นไก่มัน
ลดไขมันบ้าง ไขมันทะลักแล้วหมามีต้มน้ำร้อนไว้หมามีจะไปเอาน้ำร้อนก่อนนะ